สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งน้ำซีอีกแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งน้ำซีมื้อนี้ ยามมื้อเช้า หลังจากเพิ่นรื้อริมตาฝั่งแล้ว มื้อนี้มาเบิ่ง ว่ามันสิงามบ่ มาเบิ่งพี่น้องสิพาไปเบิ่ง ส่วนเลี้ยวลงไปทางพุ่นแม่น ทางบรรทวัดเด้ พุ่นลงไปวัดป่าพุ่นลงไปทางพุ่น เพิ่นรื้อแล้วพี่น้องนี่รื้อแล้ว เรียบร้อยแล้วรถเพิ่นหนีแล้ว นะครับรื้อแล้วก็ฝนตกใส่เนาะ นี่แม่น้ำซี มื้อนี้น้ำจากลงจักหน่อย เดี๋ยวสิพา ย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงๆพุ่น นี่หม่องนี้แม่นหม่อง ท่าทางใหม่เนาะเพิ่นเอิ้นท่าทางใหม่ นี่รื้อ หม่องนี้ไม้หลาย รื้อมากองไว้ อยู่แถวท่าทางใหม่เลาะเฮียนพญพันธุ์โอ้เฮียนพญพันธุ์เนี่ย กอไผ่เราออกหมดเลยอยู่นี่ กอไผ่ก็ออกหมดห่มเคยผูกอู่ก็บ่ยั่งเลยเขาออกหมดนะครับ รื้อแล้วเป็นสองพัก เป็นสองพังสองฝั่ง สองพักพี่น้องนี่พักแรกลงไปหันพักที่สอง โอ้เป็นตาย่างลงยาก แต่ว่าเป็นตานั่งดีดอกจักหน่อย เป็นตานั่งซิดเบ็ดดีอยู่ นี่แถวนี่แถวเฮียนพญพันธุ์นี่ โอ้เฮียนพญพันธุ์ก็ ยังอยู่พี่น้องยังหลายเติบอยู่ของเราว่ามันสิเข้าฮอดพี่เนาะ โอ้เห็นแต่ปากลัดพี่น้องพุ่น เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งปากลัดทางพุ่นเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปย่างขึ้นไปทางพุ่นซะก่อน นี่กอไผ่ กอไผ่เขาใหญ่ว่านี่เบิดกอไผ่เราปลูกไว้ ได้กินหน่อแล้ว โอ้น้ำไหล เป็นตะลมแต่น้อบาดนี้ นี่ลงมาพักนี่ก็เฮ็ด เป็นพักที่สอง แต่ว่าก็งามอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งงามอยู่ ผู้ใส่ด่างก็มี เป็นน้ำลง มื้อนี้น้ำลงเมื่อวานก็ลงอยู่เมื่อวาน นี่บรรยากาศยามมื้อเช้า น้ำริมต่อฝั่งแม่น้ำซี แต่กี้เป็นป่าหมดเด้พี่น้องน้ำหมู่นี่ นี่น้ำหมู่นี่เป็นป่าหมดเขาหม้างป่าออก แถวท่า ทางใหม่ ท่าแกงเขาเอิ้น นี่เป็นป่าบัดนี้เปลี่ยนหมดแล้ว แต่กี้ย่างบ่ได้ดอกหม้องนี้ มีแต่ป่าไม้ มีแต่ป่าไม้ป่าหนาม ป่าไผ่ เขาเฮ็ดออกแล้วก็หลงตัวละพี่น้องเปลี่ยนหลายมันก็เลยหลงเนาะ แม่น้ำซี มาพี่น้องตามมา สิพาขึ้นไปเบิ่งนี่ ไปเบิ่งเฮียซะก่อน โอ้เป็นแต่นั่งอัน ซิดเบ็ดดีแท้ๆ ผู้ใดมักซิดเบ็ดมาเด้อมักซิดเบ็ด นั่งได้เมิดนำหมู่นี่ โอ้ลงไปฮอดท่าวัดป่าพุ่น นั่งดีเป็นตาหน่าย นั่งซิดเบ็ด นี่ป่าไผ่ กอไผ่อยู่นี่เขาก็เอาออกหมด กอไผ่พ่อใหญ่จุนอยู่นี่ก็ออก เปลี่ยนหมดพี่น้อง นั่นเดี๋ยวไปฟังนั่นมันต้นยางใหญ่ ยังคือเก่าอยู่ต้นยางใหญ่ เกิดมาเห็นเลยที่ต้นยางต้นนี้พี่น้อง นะครับ โอ้เอางามอยู่งามอยู่ นี่ขึ้นมาฮอดท่าแกงแล้วเดินท่าแกง หม้องนี้แม่น หนทางเก่าดิพี่น้องนี่ทางมา ทางลงซี่อยู่แต่เพิ่นเอิ้นนี่ทางลงซี่หนทางเก่า นี่อยู่ท่าแกงเดี๋ยวนี้หกหมด อันนี้เพิ่นม้างออกแล้วก็ไคแน่ย่างได้อยู่นี่ เป็นหนทางเก่าตัวพี่น้อง พามาเบิ่งเฮียก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้า งามอยู่พี่น้องงามอยู่เฮ็ดแล้วก็งามอยู่ น้ำซีก็จะลง ขึ้นไปหันมันปากลัด หม่องรีสอร์ทซี่หลงขึ้นไปหันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วหมดแล้ว ทางพุ่นก็แล้วหมดแล้ว แต่งหมดแล้ว โอ้ไปแต่นั่งดีไปแต่นั่งใส่เบ็ดนั่งซีดเบ็ดไหม นั่งซีเบ็ดดีที่พี่น้องมาเด้อผู้ใดมักซีดเบ็ด บรรยากาศยามมื้อเช้า เลาะเบิ่งริมซี มื้อนี้ฟ้า อยากแจ้งจักหน่อยบ่มี คือสิบ่ตกดอกฝนมื้อนี้เพิ่นพี่น้องฟ้าแจ้งนี่มื้อนี้เพิ่น ฟ้าแจ้งจังปางเลยมื้อนี้ ฝั่งซี่ เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง หวัดดีครับหวัดดีครับ